ครับก่อนอื่นมาเฉลยเกมจากครั้งที่แล้วและรายชื่อผู้ที่ตอบด่วนก่อนนะครับผมซึ่งเป็นเกมจากโรงภาพยนตร์ Major Cineplex และ EGV ที่เราถามไปว่า ภาพยนตร์เรื่อง Step Up ภาค 4 นี้มีชื่อว่าอะไรคำตอบก็คือ Revolution นั่นเอง เราไปดูรายชื่อกันเลยครับ ทั้ง 5 ท่านนะครับจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ท่านละ 2 ใบครับ ก็ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์ Major Cineplex และ EGV ด้วยครับสำหรับบัตรชมภาพยนตร์สำหรับเกมใหม่ในวันนี้นะครับเป็นเกมจากภาพยนตร์เรื่องใหม่ เรื่อง 24 น ปล้นบ้างอะไรบ้าง ภาพยนตร์ที่รวมเอานักแสดงที่เรียกเสียงฮาไว้มากมายเลยครับผม ขอภาพยนตร์ทางเลือกไม่ควรพลาด กับแนว Action Black Comedy เป็นแนวตลกร้ายนั่นเองครับ กับนักแสดงอย่างพี่ก๊อฟสิงห์เหนือดีเจบ๊อบบี้พี่โจ๊กธีรดนัย อังเคิลและพี่แจ็ค AF4 ของเรา พี่แอนนาชวนชื่น พี่โมดสารแหนและคุณโบอัชราพรและอีกมากมายเลยนะครับ โดยผู้กำกับคนนี้นะครับเป็นผู้กำกับหน้าใหม่เลยนั่นคือคุณไกรศักดิ์กาญจนเกรียงไกรมาทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวสนุกๆเรื่องนี้ครับกับเรื่องราวที่ทั้งโหดมันแล้วก็ฮานะครับผมเมื่อต่างคนเนี่ยต่างจะต้องมาเจอกันในมินิมาร์ทแห่งหนึ่งครับโดยเรื่องราวนี้นะครับเป็นหนึ่งในโครงการ True Vision Original Pictures ที่ฉายแบบจำกัดโรงนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยครับ
เฮียตงเป็นคนที่มีพระคุณกับกูมากชีวิตนี้
เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุการณ์ปล้นและเกี่ยวข้องกับเฮียตง หลังจากนั้นแต่ละคนก็ต้องมาเกี่ยวข้องกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไม่รู้ว่าทำไม ต่างคนต่างมีเหตุผลให้ต้องมาเจอกันในมินิมาร์ทแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพในคืนคืนหนึ่ง ที่มีคนหลายกลุ่มทั้งแก๊งมาเฟีย ตำรวจ พนักงานร้านมินิมาร์ทหญิงสาวขี้เมา คนขายหง และโจรกระจอกที่หวังจะปล้นร้านมินิมาร์ท เมื่อต่างคนต่างมีเหตุผลให้ต้องมาเจอกันในร้านมินิมาร์ทและด้วยความที่เป็นไอ้ขี้แพ้ของแต่ละคน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปและจะจบลงแบบไหน ต้องไปติดตามกันต่อได้ใน 24 น ปล้นบ้างอะไรบ้าง ฉายวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 สิงหาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ลิโดครับ มาถามคำถามกันเลยนะครับว่า ใครไม่เกี่ยวข้องกันในภาพยนตร์เรื่อง 24 น ปล้นบ้างอะไรบ้าง ระหว่างกอไก่ พนักงานร้านมินิมาร์ทหรือขอไข่พนักงานทำความสะอาด ส่งคำตอบนะครับมาที่รายการ The Guide True Vision เลขที่ 118/1 อาคารทิปโก้ ชั้น 10 ถนนพระราม 6 แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพ 10400 หรืออีเมลมาได้เลยนะครับที่ theguide@truecorp.co.th ครับ โอ้โหเรียกได้ว่าแค่ดูในตัวอย่างของเรา ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์สารคดีหรือวาไรตี้ก็ล้วนแล้วแต่น่าชมมากๆเรียกได้ว่าถ้าไม่รู้จักจะไปไหนก็ดู
ค่ะ
Truevision อยู่ที่บ้านก็สามารถรับชมแต่สิ่งดีๆที่เรามอบให้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีเพิ่มช่อง HD กันแล้วด้วย ได้ชมภาพกันแบบชัดๆเลยนะคะ
อืม
รวมถึงท่านสมาชิกค่ะ ที่มีวันเกิดในเดือนนี้อย่าลืมรีบนะคะ
อืมใช่ครับ
รับของขวัญวันเกิดกันด้วยได้ Art Package ฟรี 1 เดือนเลยทีเดียวนะคะ
อืม
โทรไปที่ Truevision Care ค่ะ 027252525 ค่ะ
ครับและที่สำคัญกับ True AF9 ก้าวให้เกิ่นฝันนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากจะให้กำลังใจกับนักล่าฝันในซีซั่นนี้ต้องอย่าลืมครับที่จะโหวตครับผมเพราะว่าถ้าคุณยิ่งบิ๊กโหวตนะครับก็ยิ่งเป็นกำลังใจให้กับนักล่าฝันที่เหลืออยู่ในบ้านครับ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รักใครชอบใครนะคะ อย่าดูที่บ้านเชียร์อย่างเดียวต้องโหวตด้วย
อืม
เดี๋ยวเขาจะต้องออกจากบ้านไปเดี๋ยวจะเสียดายแย่เลย วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ The Guide แล้วนะคะ มีนและ Beer ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ